สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพี่น้องมาฝิงแดดยามเช้านำกัน กินข้าวกับ นี่ส้มหมูพี่น้อง นี่ส้มหมู ส้มหมูพุ่นน่ะ โอ้ ส้มหมูแล้วก็ส้มผักเสี้ยนนำแม่เนาะ
แม่น
ส้มผักเสี้ยนแล้วก็แจ่ว แจ่วน้ำผักพี่น้อง น้ำผักโบราณ โอ้ย ของแซ่บเลย ของมักเลยเด้ กับอันนี้ก่อนนี่ อันปลานะ
ลาบปลาบ่
<laughs> ลาบปลาเลยรสก็ได้
โอ้ ทอดปลา
<laughs> เย็นละ ทอดปลาส้ม
ทอดปลา
เอาแม่ กินเลยแม่
เห็นตัวมันเนาะ
เนาะ บ่รู้จักว่าสิกินหยังเนี่ยนี่
มาพี่น้อง
ใหญ่ก็ได้ ลงเลยพี่น้อง ลงหน้าลงหลังเลยเด้ เอาพักก่อนเด้อ
อยากกินจะสิก่อน ปลา
มีเลย มีเลยบ่ นี่รสเลย
ปลาทอด
ส้มปลา
<coughs> มีดปาดมือพี่น้อง
ใหญ่ก็ได้ ส้มเนื้อส้มหมูครับ แจ่วน้ำผัก
ปลานี่
ก้างบ่ ก้าง
ก้างหลายปลา
มองท้องมันเนี่ย มันเนี่ย มีเลย
ไข่โอบไว้เว้ย จักว่ามันอีหยัง
ปลาส้ม
เป็นปลาแบบย่างแบบนี้ ปลาเมือง
อาหารบ้านเฮากันแนวเลยพี่น้อง แดดบ่เลยมา เข้ามา ยังไม่อีกได้คันแดด
โอ้ย กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง
นั่งฟิงแดดพี่น้อง หนาว เสือ เสือบ้างนะ พันกันเองเนี่ย มันจุ่มแจ่ว หมู ส้มเนื้อส้มหมูก็คือเก่าพี่น้อง หรือว่าแหนมเนื้อแหนมหมู คือเก่ามีคือเก่าแต่จะกินกับทักเข้ามาเลย มีตลอดครับ เฮ็ดเรื่อยๆครับ ไผ คนสั่งก็เฮ็ดเอาเฮ็ดให้
บ่ได้ขาดเนาะ มายามใดได้ยามนั้น
แซ่บมาก แจ่วน้ำผัก
ข้าวบ่ดีปานใดก็ยำบ่ได้
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องบ้านเฮา กับข้าวก็สิบ่เลิศหรูดอกพี่น้องเอ้ย แจ่วน้ำผัก เจ้าความแซ่บนี่โอ้ ธรรมดาเด้อ
สุดยอดคือกันแหละว่าติ
ได้ กลาง ลองในกลาง
ของมักจะได้สมผักเสี้ยน
ส้มหมู อันนี้ส้มหมู ข้าวเช้ากินซ้ำนี่ก็อิ่มละ เดี๋ยวนะยาย อุ่นอยู่เนาะ มันจะอุ่นมาซั่น
แล้วก็อุ่นแน่มันแดด
เรื่อง <coughs> ส่วนกำลังกินอยู่แดดพี่น้องยายลำ มันหนาวผมเนาะ กินพริกบ่
เผ็ดพริกเหรอ โอ้ ว่าแต่บักพริกบ่เผ็ดเว้ย
จะไปกินพริก
พริกหยังสิบ่เผ็ดเนาะ
เนี่ย ปลาส้มเนาะ แซ่บอยู่เลย แซ่บดี ส้มเนื้อส้มหมูกินยังไงก็บ่ผิดหวังอ่ะ กับแกล้ม สั่นเลิศเลย
บีนี่เด้อ มือเบื้องเดียวเว้ย
แบบ เอา ตอนมันมีกลาง มีแต่กลางเงาหรอก แซ่บเลยเนาะ ปลาส้ม ปลาทอดปลาส้ม
ปลาส้มปลาใหญ่เนาะ กลางกลางมีอันเดียว
มีกลางหรอก ปลาส้มใหญ่ อาหารบ้านเฮา
แซ่บเด้พี่น้อง
หนังมัน แซ่บแฮง แค่ครับ แซ่บมาก
แดดมันเพื่อกันแดด แดดส่องอ่ะ
ส้มหมู เป็นพอดี ลองมาปาดใส่ผักหอมใส่เบิ่งพี่น้อง แซ่บเด้อ กับข้าวเหนียวนี่ แต่ว่าอากาศก็ดี ยามเช้าเนาะ บ่ถือว่าหนาวพี่น้อง เย็นๆ กลับมาอีกแล้วว่าซั่น หยิบพอได้ไหม
คลายเย็นเนี่ยแหละ
มันร้อนแล้ว มันหนาวเย็นแล้วก็คราวหนึ่งกลับมาคือเก่า ปรับตัวบ่ทันเด้เนี่ย แซ่บอยู่ เอามา อิ่มเนี่ย
สุดยอดเลย แจ่วน้ำผัก
แจ่วน้ำผักสุดยอดพี่น้อง
ผู้บ่มักก็จะมีละว่าผู้มัก แซ่บ คนสมัยใหม่เขาบ่กิน เขาว่าขี้เกียจ
อิ่ม เอาอยู่ แซ่บดีเว้ย
ทำเบิด
พอดีเบิด แดดส่องใหญ่พอดี ส่องน้ำผักเหลื่อมบ่เลย เอา คลิปนี้เอาซ้ำเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวกะเฮาก็ได้มาพี่น้อง ส้มเนื้อ ส้มหมู หรือว่าแหนมเนื้อ แหนมหมู ผู้ใดอยากกินก็ทักแชทแอดไลน์มาคือเก่าพี่น้อง ทักมาเลยนะครับ เด้อ มีตลอดนะครับ แล้วก็น้ำเปรี้ยวน้ำผักเฮาก็มี แล้วก็อันส้มผักเสี้ยน อันนี้หมายถึงว่ามันกิน มีกินนะครับพี่น้องครับ เอาพอได้กินนะครับ เอาก็ขอบคุณเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ แต่ถ้าเห็นบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพพี่น้อง หนาวแล้วมาฮ้อน ฮ้อนแล้วมาหนาวอยู่นี่ วนไปวนมาอย่างนี้ เอา โง่อิ่ม เผ็ด คลิปนี้เอาซ้ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ